สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผม FAMMI ครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำนะครับชุด หกสิบ ดาวเหลืองหมากันนะครับ ก่อนเริ่มคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค โดยชุด หกสิบ หมานะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนนะโพสต์ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งราคานะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นราคาที่ดีดพอสมควรนะครับสำหรับต้นทุนแล้วก็การทำนะผมคิดว่าเรา save ต้นทุนนะครับมาทำเองนะครับ น่าจะถูกกว่าการไปซื้อแบบข้างนอกนะครับ ผมนะครับก็จะมาสอนนะครับการทำชุด หกสิบ ดาวเหลืองหมานะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ save ตังค์ที่สุดนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับในการทำชุด หกสิบ หมานะครับ เราจะต้องมีตำราก่อนนะครับตำรานะครับก็จะเป็นตำราหมานะครับเวลแปดนะครับ ไอ้นี้รู้สึกว่าจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับในร้านค้าเลยครับ โอเค แล้วอุปกรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ลาซานก่อนครับ นี่นะครับ ผมนะครับวันนี้จะมาทำแค่ชุดกับหมวกก่อนนะครับเพราะคิดว่าอาวุธนะครับมันค่อนข้างที่จะราคาดีดขึ้นไปนะครับ ชุดกับหมวกนะครับเป็นอะไรที่จับต้องได้ครับ แล้วก็หาของไม่ยากด้วยนะครับ โอเค โดยหมวกนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละชิ้นเลยครับ ไอชุดนี้นะครับก็หาซื้อได้กับร้านค้าปกติเลย ส่วนเกตอสูรนะครับ เกตอสูรเดี๋ยวเราไปดูกัน เกตอสูรนะครับ นี่นะครับเราจะ craft ไปตรงนี้นะครับ โดยอันแรกนะครับที่ craft นั่นก็คือ Ancient Shell นะครับ Ancient Shell เนี่ยหาได้นะครับจากบอส Ancient เลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ประมาณ สาม บาทต่อชิ้นเองนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากหานะครับ แต่ถ้าเกิดไปหาคือ drop ง่ายมากๆเลยครับไอตัวเนี้ย อันที่สองนะครับ Sky Bug เนี่ยคือหาได้จากบอส Sky Bug เลยครับ อันนี้ก็ drop ง่ายเหมือนกันนะครับ ผมก็ไปเล่นมาก็ drop หลายอันอยู่ แล้วก็ Coral Shell เนี่ยนะครับก็หาได้จากบอส Coral นะครับ ไอ้สามอย่างเนี้ยรับได้แบบราคาถูกเลยนะครับ โอเค แล้วก็นำมา craft จะได้เป็นเกล็ดอสูรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเกล็ดอสูรนี่มันสำเร็จรูปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้เกล็ดอสูรนะครับ มาดูตรงที่ iron bar ครับ iron bar นะครับ ผมอะจะเล่นแปดทับสองครับ คือตีกับโบดาร์แล้วก็นำชิ้นส่วนครับมา craft ต่อนะครับ เป็นผงเนี่ยไอผงอันเนี้ยนี่นะครับ เป็น iron iron ore นะครับ แล้วผมก็จะมา craft ต่อนะครับ เป็น iron bar นะครับ โอเค หรือใครที่แบบไม่อยากมาทำอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อได้นะครับ ชิ้นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับ ต่อชิ้นนะ ส่วน silver bar เนี่ย silver bar นี่ถือว่าเป็นของแพงนะครับ silver bar ผมจะหาในดันชาบูนะครับ ผมไม่ได้รับนะครับ แต่จะเป็นหาในดันชาบู เพราะผมเล่นตัวหมามันจะหาง่ายอยู่แล้ว เพื่อนๆก็เล่นตัวหมาก็ลงดันชาบูมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปดูได้ หรือใครจะซื้อก็ราคาตอนนี้ก็ผมเห็นอยู่ สี่สิบห้า บาทก็มีนะครับตอนนี้ โอเค ส่วนเศษมืดนะครับ ก็หาได้จากเก้าทับหก อันนี้คือปกติเลยหาง่ายมาก drop ง่ายมาก ไอ้หนังสือนะครับ หนังสือ อันนี้นะครับก็มาจากเก้า เก้าทับสี่ครับ ไอ้หนังสือนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่ขี้เกียจไปหา เก้าทับสี่ นะครับ แนะนำนะครับให้ไปซื้อตามกลุ่มนะครับ เล่มหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ ส่วนโล่นี้นะครับ drop จากดันมาโอนะครับผม ส่วนจะ craft ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ไปเล่นมาโอเดี๋ยวเพราะว่ามัน drop ง่ายมากเลยโล่เนี่ยไม่ต้องมา craft อยู่นะครับ ไม่ต้องมาเสียจิวฟรีด้วย โอเค อันนี้ก็จะครบส่วนของชุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันหาไม่ง่ายและต้นทุนไม่แพงเลยนะครับ ในการทำนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหมวกครับ หมวกตา อันนี้นะครับจะเป็นตานะครับ ดวงตานี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำยังไงนะครับ อ่ะ ดวงตานี้นะครับ จะใช้เป็นปลอกคอหมาครับ อันนี้ปลอกคอหมาผมผมคราฟไปแล้วเนาะ ปลอกคอหมานะครับ ก็หาได้จาก เก้าทับสี่ เหมือนกันนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่ไม่อยากหาที่ เก้าทับสี่ ว่ามันด่านมันจะอาจจะยากไปนะ ก็ไปรับได้นะครับ อันนึงตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทครับ ส่วนเศษมืดนะครับ ก็หาได้ปกติ เก้าทับหก เลยครับ โอเค เมื่อเราได้เจ้าตัวตานี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต่อไปก็จะเป็นหมวก หมวกนี้ก็คือซื้อจากร้านค้าได้เลยนะครับ สังกะสีครับ อันนี้นะครับ drop จาก แปดทับสอง ครับ ผมไปเล่นตีกับโบดาสนะแป๊บเดียวได้เลยครับ ส่วน copper bar นะครับ อันนี้แนะนำว่าอย่ารับเลยนะ copper bar ให้ไปหานะครับจากด่าน หกทับสอง แล้วเก็บ เก็บพวกแบบไอ้ตัวเนี้ย เอ่อ ไอ้ copper ore นะครับ มาทำดีกว่านะครับ มาทำเป็น copper bar นะครับ เพราะว่ารับผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ นวมนะครับหาได้จากด่าน เก้าทับสอง นะครับ นวมนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากหาหรือขี้เกียจนะไปรับได้นะครับ อันนึงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับ ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ อันนี้ดูนะครับว่าเนี่ยของทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อย กว่าบาท คือก็สามารถที่จะ craft มาได้แล้ว เป็นหมวกนะครับ ไม่ต้องไปรับราคาสูงๆเลยครับ โอเค แล้วผมนะครับจะมา craft เจ้าตัวชุดก่อนเลย โดยการยัดจิวนะ ผมจะไม่ยัด หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอน เพราะมันจะแตกนะครับ ผมยัดไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ การันตีไปเลยว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราซานี้ โอ้โห ไม่เอาหรอก แตกกันกระเอเถมีหมดเลยนะครับ อ่ะ เมื่อเรากด หนึ่งร้อยห้าสิบ จิวแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ไม่ต้องอาตวยนะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ ก็ได้มาแล้วครับชุด นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ หมดไม่กี่บาทนะ ไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองตังค์นั่นนะครับ อู้ ได้เป็นสามรู <laughs> เฮ้ย ใจจริงไม่ได้อยากจะได้สามรูแล้วก็ออกสามรูก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโบนัสนะครับ โบนัส ส่วนหมวกนะครับ อ่ะ ไป กดหมวกนะครับ เมื่อของครบนะครับ ก็กดยัดไปเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จิวนะครับ ดูก่อนนะครับ มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ จิวหรือเปล่า ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ <laughs> ถ้าแตกก็ร้องทีนึงนะครับ โอเค กดไปเลยครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นหมวกอีกแล้ว หมวกนี้ได้กี่รูเนาะ อ๋อ รูเดียวครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนอาวุธอะผมว่ายังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ หรือใครที่มีงบถึงนะครับ ก็ ก็ลองทำได้นะครับ ไอตัวนี้ก็หาได้หาซื้อได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าราคามันอาจจะดีดนิดนึงนะครับ แต่ว่าของที่ผมทำสองอย่างเนี่ย ผมใช้ต้นทุนนะครับอันในการหาของหาอะไรนะผมใช้ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ และที่เหลือผมก็หาเองนะครับ อาจจะมีรับบางอย่างมามั่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงมากครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดหมาป่าหกสิบนะครับทำไม่ยากเลยครับทำไม่ยาก แล้วก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงเลยนะครับ ในการทำนะครับ ไม่ต้องไปรับให้มันเปลืองงบเนี่ยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงมั่งนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอาจจะใส่โชว์ก่อนครับ นี่ได้แล้วครับ ชุดหกสิบหมาเท่ๆเลย เท่กว่าชุด อาร์ พี อีกชุดหกสิบหมานี่เป็นชุดในดวงใจใครหลายๆคนเลยนะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ